สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพบกับแมวลายนะคะมาสรุปเลขลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมแมวลายฝากคุณผู้ชมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแมวลายพารวยนะคะคุณผู้ชม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นผล วิเคราะห์มีผิดพลาดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะคะผิดพลาดขออภัย ไม่ถูกใจก็ตามแมวลายไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเรามาสรุปเลขงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วแมวลายให้68นะคะแต่แมวลาย6บอกว่า68เป็น98นะคุณผู้ชมงวดที่แล้วก็มา9883นะคะแล้วก็2882นะคะ8338 9889นะคะ สำหรับงวดนี้นะแมวลายก็ยินดีกับคุณผู้ชมที่ติดตามแมวลายงวดที่แล้วนะเราถูกรางวัลนะคะไม่ถูกก็ตามต่อ ถูกก็ตามต่อนะคะคุณผู้ชมมาสรุปเลขวันนี้เลย85371นะคะ85371 8778 5115 8558 5335 7117นะคะ7887 8558นะคะสำหรับเลขเด่นวันนี้นะคะเลข1กับเลข7นะคะคุณผู้ชม1กับ7นะคะ1771นะคะ7711นะคะคุณผู้ชม สำหรับเลขเบิ้ลก็เลขในตารางนะคะ1133557788นะคะ13578นะคะ เราก็มาเริ่มต้นสรุปเลข3ตัวเลยนะคะอย่าลืมกลับเลขนะคะคุณผู้ชม135531นะคะ ชุดถัดมานะคะคุณผู้ชม137731ถัดไปเลยนะคะ138831นะคะคุณผู้ชม157751นะคะ158851 178871นะคะคุณผู้ชม178871ชุดถัดไปเลยนะคะ357753นะคะคุณผู้ชม 358853 นะคะ 378873 นะคะคุณผู้ชม สุดท้ายนะคะ 578875 นะคะคุณผู้ชมคะ แมวลายก็ขอบพระคุณทุกท่านนะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามา ให้กำลังใจทางช่องแมวลายพารวยนะคะก็ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชมขอให้เลขเรามาขอให้คุณผู้ชมถูกรางวัลก็อย่าลืม เข้าไปรับชมเลขลาวพัฒนาเลขฮานอยนะคะคุณผู้ชมเลขฮานอยนะคะมาทุกวันวันนี้เลข10ตัว10ชุดนะคะมา3ชุดนะคะคุณผู้ชมลงทุนได้แล้ว มีกำไรทุกวันนะคะติดตามเลขฮานอยนะคะคุณผู้ชม สำหรับเลข2ตัวชุดแรกนะคะ1331 1551นะคะแมวลายขอเน้น1551นะคะคุณผู้ชม1771 1881นะคะแมวลายขอเน้น1881นะคะคุณผู้ชม3773 5775นะคะแมวลายขอเน้น3553นะคะ3883 5775นะคะแมวลายขอเน้น5775นะคะ5775นะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ แมวลายขอเน้นชุดนี้เลยนะคะ 5885 7887 นะคะคุณผู้ชม ผลวิเคราะห์เลขลาวพัฒนาวันนี้นะคะ แมวลายก็วิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ก็ขอให้เลขเรามานะคะ ขอให้เลขเรามา ขอให้คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมถูกรางวัลนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ คุณผู้ชมคะขอให้ท่านโชคดีร่ำรวย มาพบกับแมวลายใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ